สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้ออัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน ว้าว 10 เหรียญ Wheel of Fortune Five of Swords Temperance Queen of Swords Seven of Pentacles Six of Swords คุณไม่ถูกกับแม่เขาหรือเปล่า <laughs> หรือว่าแม่เขาไม่ชอบคุณ Six of Pentacles Five of Wands Eight of Pentacles ทำไมผู้อ่านถึงแบบ ถึงถามไปแบบนั้นใช่ไหม คือตอนแรกไพ่มันออกมาก็โอเค 10 เหรียญอะไรเงี้ย แต่พอเปิดไพ่อื่นๆมาแล้ว เฮ้ย ความรู้สึกมันเปลี่ยนว่ะ <laughs> คืออย่างนี้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนเนี้ย ผู้อ่านว่าเขาคิดจริงจังกับคุณแล้วนะ เขาอยากจะจริงจังกับคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไปต่อเรื่อยๆ จนสามารถที่จะ จริงจังแบบลงเอยสร้างครอบครัวด้วยกันได้อย่างนี้เลย ผู้อ่านว่าเขาก็ชอบคุณมากๆแหละ มีความ เนี่ยมันมีความรู้สึกที่ค่อนข้างจริงจังอะค่ะ แต่ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ลงตัว มันยังมีอะไรที่ขาดขาดเกินเกินอยู่ และเขาอ่ะก็ยังรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ย มันยังไม่ใช่ คือมันยังอย่างที่บอกอ่ะมันยังไม่สมบูรณ์มันยังไม่พร้อมถึงเขาจะรู้สึกว่า เขาอยากจะจริงจังกับคุณก็จริงอ่ะแต่ว่า มันยังมีปัญหาอยู่มันยังติดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะ ผู้อ่าน มีความรู้สึกว่าอาจจะนะ เกี่ยวกับ แม่ของเขาหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ญาติที่เป็นผู้หญิงของเขาอ่ะ มีอิทธิพลกับ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ชอบคุณหรือว่า คุณกับแม่ของเขาหรือญาติที่เป็นผู้หญิงคนนั้นของเขาอะ ไม่ถูกกันหรือเปล่าแต่ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นแม่ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่น่าจะมามีอิทธิพลอะไรกับเขาขนาดนั้นอันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้ามองดูถึงว่าคนที่จะมาสามารถมีอิทธิพลกับเขาได้ขนาดนี้ คนที่เขารู้สึกเกรงใจอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นแม่ไหม เป็นผู้หญิงอะค่ะ แล้วคือเหมือนคนเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เด็ดขาดแล้วก็อาจจะปากร้ายนิดนึงอาจจะดูปากร้ายหรือว่าพูดจาไม่รักษาน้ำใจ แล้วถ้าเขาไม่ชอบ เขาก็จะไม่ชอบเลยเขาก็จะยืนยันว่าเขาไม่ชอบเขาไม่เอา ไม่เอาคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้ไม่เอาคนนี้มาเป็นลูกเขยอะไรแบบเนี้ย มันทำให้คนคนนี้คนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ยนะคะ เขารู้สึก กระอักกระอ่วนอะคือใจหนึ่งเขาก็ชอบคุณแหละแต่ถ้าสมมุติว่า ผู้หญิงคนนี้ แม่ของเขาเนี่ย หรือแม่ของเขาเนี่ยนะคะไม่ชอบคุณขึ้นมาไม่เอาคุณขึ้นมา เขาจะทำยังไง แต่เขายังมีความหวังนะผู้อ่านมองว่าเขายังมีความหวังเขาอยากให้ ทั้งคุณกับแม่ของเขาอะประนีประนอมใจจริงเขาอยากให้คุณยอมแม่เขา แบบยอมไปก่อนเถอะเธออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่ก็ ปากร้ายไปอย่างนั้นเองแหละแต่ก็ไม่ได้มีอะไร ยอมไปอ่อนข้อไปจริงๆแม่ก็ใจดีแหละอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ ยอมแพ้ให้เขาชนะไปเหอะยอมเขาไปเหอะอะไรอย่างนี้ เขากำลังรอดูอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคุณเนี่ยคุณกับแม่ของเขาอ่ะ จะปรับตัวเข้าหากันได้ไหมจะคุยกันได้ไหม คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมปรับมากกว่า เพราะว่าผู้อ่านว่าแม่เขาดื้อ แม่เขาดื้อ ถ้าจะคุยกับใครเนี่ยเขาน่าจะคุยกับคุณได้มากกว่า เขาก็ยังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป สถานการณ์มันจะคลี่คลายได้ไหมซึ่งเขาหวังแหละว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาเองเนี่ยเขาก็อยากให้คุณ มีความสุขนะเขาก็อยากทำดีกับคุณก็อยากจะดูแลคุณให้ดีแล้วเขาก็แต่ก็ผู้อ่านว่าเขาก็เกรงใจแม่เขา เขาก็เกรงใจแม่เขามากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ให้แม่เขาว่ามีอิทธิพลค่อนข้างสูงเหมือนเป็นคนตัดสินชะตาได้เลยอะ มันดูเป็นเรื่องจุกจิกหยุมหยิมเนาะ เรื่องปัญหาครอบครัวแบบเนี้ยเป็นอะไรที่ ต่อให้ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากมายนักคือไม่ถึงขั้นกับเกลียดแบบ เกลียดขี้หน้าเห็นหน้ากันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่แค่คอมเมนต์นิดเดียวอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ จุกจิกแล้วอ่ะ ซึ่ง เขาอยากให้คุณ อ่อนข้อให้อยากให้คุณเป็นฝ่ายอ่อนข้อให้แม่เขา อย่างน้อยๆทำให้แม่เขาเห็นว่าคุณไม่ได้แข็งกร้าว คุณยอม อ่อนข้อให้คุณเคารพเขาอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาจะแบบ เอ็นดูคุณแล้วก็หันมาใจดีกับคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาคงหวังอย่างนั้นอะคือเขาตอนนี้เหมือนเขากำลังรอดูสถานการณ์หวังว่าอะไรอะไรเนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะปรับเปลี่ยนขึ้นแต่เขาอะ เขาหวังว่านะคะถ้ามันเป็นไปได้อะ ซึ่งเขาก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ เขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเพราะเขาคิดจริงจังกับคุณอะนะคะ เขาชอบคุณมากนะเขาชอบคุณมากแหละ ไหนขอคำแนะนำ ขอ <laughs> คือปัญหาแบบเนี้ยมันยากอะซึ่ง มันเป็นปัญหาที่ มีเยอะเนาะ เรื่อง แม่ผัวลูกสะใภ้แม่ยายลูกเขยอะไรแบบเนี้ยแบบ ทำไมจะต้องมีปัญหากันด้วย มันเป็นอะไรนักหนาจะห่วงลูกอะไรนักหนา ไหนความสัมพันธ์นี้ You deserve love Trust โอเค ออกมาดี ออกมาดีนะคะ คือคุณเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว คุณเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว อ่ะ separate ออกมา <laughs> คุณเป็นคนน่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ค่ะ ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ เชื่อมั่น เชื่อใจเขานะคะ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังถูกขัดขวางอยู่ อะไรอะไรมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่ พยายามทำตัวดีๆ ทำตัวน่ารัก อย่างที่เขาอยากให้เป็นอะอย่างที่เขาบอกอะให้คุณแบบ ทำเป็นยอม ทำเป็นยอมไปอย่างนั้นแหละทำเป็นอ่อนข้อให้เขาหน่อย ให้แม่เขาหน่อยนะคะ เขาจะได้ใจอ่อน เขาจะได้รู้สึกว่า เออ คุณ ควบคุมได้ คุณหัวอ่อน คุณไม่ได้มาแบบ คิดจะมายึดอำนาจอะไรเขาอะไรแบบเนี้ยอุ๊ย เห็นไหม ออกมาดี wedding เนี่ย ถ้าสมมุติตอนนี้คุณสองคนกำลังมีปัญหา มีความขัดแย้งกันอยู่ หรือว่ากำลังแยกกำลังห่างกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวได้กลับมานะคะ เดี๋ยวได้กลับมาแหละ ทุกอย่างมันจะดีเองนะ มีโอกาสได้วนกลับมาคืนดีกัน มีโอกาสได้แต่งงาน บอกแล้วว่าเขาคิดจริงจังกับคุณ เขาอยากจะคบหาแบบจริงจัง ไหนไพ่มีอะไรจะแนะนำคุณอีกไหมอะ แล้วถ้าคุณกับเขาสมมติว่าถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องแม่ ผู้อ่านก็มองว่าคุณกับเขาน่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการแบบ มีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆ มีการเอาชนะกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ผู้อ่านก็ยังรู้สึกว่าเขาคิดจริงจังกับคุณ อยากจริงจัง อยากลงเอยกับคุณน่ะ แล้วก็อยากให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้นกว่านี้ ถ้าโกรธกันอยู่ เขาก็อยากจะคืนดีนะคะ อยากมาทำดีกับคุณ เพื่อให้คุณหายโกรธ อยากมาปรับความเข้าใจ Miracle Discernment เนี่ยผู้อ่านคิดว่าตอนนี้คุณก็คงกำลังคิดว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ มันไม่น่าจะลงเอยได้ด้วยดี มันไม่น่าจะ <laughs> happy ending เหมือนไพ่ใบสุดท้ายที่ออกมาว่าเป็น wedding อ่ะ คือดูแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ยมันยากอ่ะ มันยากจังเลย ตอนนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่เลย ตอนนี้ยังมีปัญหากันอยู่เลย หรือบางคนอย่างที่บอกไปมีปัญหากับแม่เขา ดูยังไงแม่เขาก็ไม่มีทางจะชอบคุณได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเห็นไหมไพ่ใบแรกเป็น miracle เนาะ ไพ่ที่สองเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ ทุกอย่างที่เห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เห็น ก็อย่างที่บอกอะเหมือนแม่เขาอาจจะแบบ ฟอร์มอะค่ะ ฟอร์มเพื่อวางท่าเอาไว้เพื่อข่มอะ ข่มให้รู้ว่าฉันเป็นใหญ่นะ ถ้าเธอจะเข้ามาในบ้านนี้ เธอก็ต้องเคารพฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนเป็นอย่างนั้น ผู้ใหญ่บางคนจะดื้อ ยิ่งแก่ยิ่งดื้อนะคะ ก็ยอมเขาไป <laughs> แกล้งยอมเขาไปหน่อยนะ polarity เนี่ย มันมีดำมันก็มีขาว ตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วง dark mode ช่วง dark mode คุณอาจจะเห็นแค่ช่วง dark mode แล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ย ความสัมพันธ์นี้มันไม่อาจจะแบบเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีดำก็มีขาวค่ะ เดี๋ยวก็ดีเอง เชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ แล้วทำตัวดีๆ ทำตัวน่ารักเข้าไว้ เดี๋ยวเขาเห็นเองนะคะ ทำตัวอ่อนน้อม ทำตัวน่ารัก ทำตัวดีๆ Miracle จะเกิดขึ้น สิ่งมหัศจรรย์ ความดีงามของคุณเนี่ยจะส่งผลนะคะ ให้ทุกอย่างมันลงเอยได้ด้วยดี มีโอกาสได้แต่งงานกันด้วย ได้ลงเอยสร้างครอบครัว เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าสมมุติมีปัญหากับแม่เขาจริงๆเนี่ย พยายามอย่าทำตัวหัวแข็ง ต่อให้คุณจะเป็นคนหัวแข็งยังไงก็เถอะ คุณอาจจะแอบหัวแข็งด้านหลัง อาจจะแอบเถียงในใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ต่อหน้าเนี่ย คุณควรจะ <laughs> นอบน้อมนิดนึงนะคะ อย่างน้อยก็ให้เกียรติเขาด้วยความที่เขาเป็นแม่ของคนรักเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ